วิธีทำคุวากาตะโอเจอร์ใน map riderblox บัตรในเกมนี้ชื่อว่า Scarlet Ohger นะ อย่างแรกให้ไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่ากีระก่อน ซึ่งก็บินตรงนี้ไปได้เลย หลังจากที่เจอกีระแล้วก็ให้ทำการรับ quest กีระมา ซึ่ง quest นี้ก็จะให้ทำการเข้าร่วมอีเวนต์ Scarlet Event ก็ต้องกำจัดอ่า Scarlet Ohger นั่นแหละ ให้มาหาโลโก้ Scarlet Ohger ที่มีเทปกั้นเขตอยู่เป็นวงๆอย่างนี้ ซึ่งก็ให้รออยู่ในวงจนกว่าอีเวนต์จะเริ่ม ซึ่งมันก็มีเลขนับถอยหลังอยู่ ถ้าเกิดอีเวนต์เริ่มไปแล้ว และถ้าทำการแทรกแซงโดยที่ไม่ได้อยู่ในวงตั้งแต่แรกจน cooldown จบก็จะโดนบอสตีทีเดียวตุย ซึ่งในอีเวนต์ก็มีทั้งหมด สาม wave สอง wave แรกก็จะให้ตีพวกกิกี้บักนาลัก wave สุดท้ายก็จะมีบักนาลักแล้วก็ Scarlet Ohger โผล่ออกมา และก็ drop ของที่ใช้ทำตัวละครและเกียร์ ซึ่งอีเวนต์ Ohger ก็ที่ผมเห็นก็จะปรากฏอยู่ สาม ที่นะ ที่แรกลานกว้างหน้าตึกสมาร์ท ที่ที่ สอง ก็คือตรงแม่น้ำใกล้ๆกับสำนักงานของดับเบิล ที่ที่ สาม ใกล้กับไทอัลโอ๊ต หลังจากที่ quest ขึ้นสีเขียวแล้วก็ให้ทำการส่ง quest หลังจากที่เราส่ง quest เสร็จแล้วก็จะได้ Conqueror Crystal มา ซึ่งเราก็ต้องมี Conqueror Crystal หนึ่ง อันกับ Conqueror Fragment แปด อัน เพื่อมาคุยกับคีระอีกรอบ ก็จะได้แล้ว Scarlet Ohger ส่วนของที่ใช้ทำตัวละครก็สามารถ drop ได้จาก Scarlet Ohger ที่เป็นบอสอีเวนต์ในอีเวนต์นี้ ต่อไปวิธีทำเกียร์ อย่างแรกก็ต้องเข้าใจระบบตีบวกในเกมนี้ก่อน ซึ่งตีบวกได้ที่ในยิมกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ ซึ่งก็จะใช้หินตีบวก Soul Fragment เงิน แล้วก็ชื่อเสียง หินตีบวกสีฟ้าสามารถ craft ได้จากในยิม ส่วน Blue Fragment ที่ใช้ craft หินตีบวกสีฟ้าสามารถหาได้จากการที่เรายิงหรือว่าโจมตีหินพวกนี้ได้เลย ถ้าตีจนขึ้นข้อความสีส้มแนะนำให้เปลี่ยนก้อน Soul Fragment สามารถหาได้จากการทำ quest กะโหลกสีแดงเป็น quest รายวัน ที่จอดรถใกล้ๆ jungle ในตึกสมาร์ท และในยิม แต่ก็ เอ็น พี ซี คนนี้ให้แค่ สาม อัน ถ้าเกิดว่ายังไม่พอก็แนะนำให้ลงบอสรัด และ quest นี้ก็จะให้ค่าชื่อเสียงด้วย และ quest ที่พูดมาทั้งหมดก็ให้ค่าชื่อเสียงด้วย หลังจากนั้นก็ให้ไป drop Scarlet Sword กับ Conqueror Fragment จำนวนหนึ่ง หลังจากนั้นก็นำ Scarlet Sword มาตีบวกให้ได้ ห้า และก็เอาไป craft ที่ยิม จะเรียกว่า craft หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แค่มันตรงเงื่อนไขแล้ว แล้วก็ไปคลิก craft ก็ได้มาแล้ว ส่วนอีก สองเกียร์ที่เหลือจะใช้ Conqueror Crystal ในการทำ ซึ่ง Conqueror Crystal สามารถ craft ได้ที่ยิมโดยใช้ Conqueror Fragment สอง อัน และเกียร์ส่วนโทเทมจะใช้ Conqueror Crystal แปด อัน ส่วนเกียร์ส่วนหัวจะใช้ Conqueror สิบหก อัน และแน่นอนว่า craft ที่ยิม เออ แค่นี้ก็จะได้สวมเกราะราชันแล้ว ข้านี่แหละราชาผู้จะปกครองโลกใบนี้ไอ้น้อง เรียกข้าว่าฮัตเชยฮัตตี้ไอ้น้อง ชื่อเฮยเป็นบ้าเลย